จับเท้าไว้
เต้นเป็นหรือเปล่าฮะ เต้นไม่เป็น
ไม่เป็นอีกแล้ว
เต้นไม่เป็นแล้วขึ้นมาหาป้ามึงเหรอ
เขาบอกไม่มีเสียงดนตรีฮะ
วัยรุ่นเยอะแยะวันนี้เขารอเต้นกับจุ๊บจิ๊บอยู่
อ่า
แมงกะพรุนไฟรู้จักไหมใน YouTube อ่ะลองไปฟังดู
อ่า
พิมพ์ไปเลยแมงกะพรุนไฟ
ก็มันเต้นไม่เป็นจะเอาอะไรกับมันอ่ะ
เต้นเป็นไหม ไม่เป็นแล้วขึ้นทำไมวะ
ไปตบเด็กมันทำไม
เออ
นี่ครับ ตอนนี้มอเตอร์ไซค์ของเราเตรียมจอดไว้หน้าเวทีเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
อ่า
สำหรับใครที่ถูกรางวัลกับทางวัดของเราที่ร่วมสมทบทุนทำบุญ
ใช่ฮะ
ครับ
นะครับเจ็ดสองเก้าเนี่ยถือว่าถูกไปเลยได้รับมอเตอร์ไซค์ไป
ถือว่าถูกไปเลยนะครับไอ้หาไอ้ชิบหายที่เหลือเกินดันไม่ถูก
ซื้อคูปองเท่าไหร่ได้มอเตอร์ไซค์เนี่ย
โอ้ยเขาซื้อแค่ห้าใบมั้ง
จริงเหรอ
จริง
ได้
ใบเท่าไหร่ฮะ
ใบละห้าสิบบาท
โอ้
ใบละห้าสิบบาทห้าใบสองร้อยห้าสิบได้มอเตอร์ไซค์เวฟไปหนึ่งคัน
ได้มอเตอร์ไซค์เวฟหนึ่งคัน
โอ้โห
มอเตอร์ไซค์นี่อยากได้ไม่ยากครับ
ทำยังไง
ทำยังไงฮะ
ออกแรงนิดเดียว
ออกไปยังไงอะ
ใช้ถีบคอแล้วต่อสายตรงเอา
ไอ้บ้าเงี้ยมันลักขโมยแล้วฮะ
วัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบ
อ๋อชอบชอบ
อ๋อเด็กๆพาโอ้โหเฮ้ยไปตบมันทีเดียวมันพาพวกมายืนหน้าเวที
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ไอ้นกโคก
เยี่ย
ใจเย็นๆนี่เด็กด้วย
ใช่ดิผู้ใหญ่กูจะกล้า
จะ
กูถึงว่า
คนบ้าอะไรเก่งกับเด็ก
เก่งแต่เด็กมึงอะ
โอ้ยถ้ากู ถ้ากูสู้คนนะคุณตายตั้งแต่อายุสองขวบแล้ว
ชื่ออะไรลูก น้องเอฟนะครับน้องเอฟ
น้องเอฟ
เต้นเป็นไหม ไม่เป็นอย่างนั้นลองลองเต้นดูเพลงที่ชื่อเพลงว่าแมงกะพรุนไฟ
ครับ
มันจะร้องว่าแสบจริงวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟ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 
ไฟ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 เอ้ย
เอามึงเต้นเป็นปะเนี่ย
มันบอกเต้นไม่เป็น
ไม่เป็น
กูเห็นเต้นย่อกูอีก
แสบจริงวัยรุ่น
แมงกะพรุนไฟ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 
ไฟ ไฟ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 
แสบจริงวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟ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  แสบจริงวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟ
มันบอกอยู่
ไม่ธรรมดาละ
มันมันบอกอยู่ว่ามันเต้นไม่เป็น
แต่ไม่เป็น
สายสายย่อชัดๆเลย แสบจริงวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟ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  แสบจริงวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟไฟไฟย่อยย่อยย่อย ย่อยย่อย แสบจริงวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟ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  พ่อแม่มา
อ่ามาแล้ว
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
มึงจะรีบรับทำไมวะ
เอาทำไมอ่ะ
ดูเสขาวโบ๊ะเชียว บอกตรงๆผู้หญิงสวยๆไม่ได้อยู่ในสายตาผมเลย
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริงฮะ
และอยู่ในไหนฮะ
อยู่ในดวงใจตลอดกาล
ว้าย